คอมเซ็ตเพื่อการศึกษาแต่ว่าแอบเล่นเกมได้ในราคาถูกถูก สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ อยู่กับ JIB Channel วันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย JIB เนี่ยมีแต่คอมแพงๆหรือยังไงกัน สองหมื่น บาท สามหมื่น บาท up นะครับ แต่ณตอนนี้ผมอยู่กับคอมเซ็ตเล็กๆครับ ในราคาคุ้มๆ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คุณก็ได้คอมพิวเตอร์ไปใช้งานแล้วนะครับ และไม่ใช่สเปคธรรมดาด้วย สเปคเนี้ยเล่นเกมได้อ่าในราคาหมื่นต้นๆเท่านั้น อยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสเปคอะไร แต่ก่อนจะไปดูเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยนะฮะตอนนี้ JIB เนี่ยเขามีโปรโมชั่น มีคอมเซ็ตต่างๆ ให้เลือกซื้ออย่างเยอะแยะมากมายนะครับ ในหน้าเว็บ JIB เนี่ยคอมเซ็ตเรามีให้เลือกเป็นร้อยร้อยชุดเลยนะครับ รวมไปถึงคอมเซ็ตถ้าเราซื้อมาแล้วเฮ้ยเกิดไม่ถูกใจอยากเปลี่ยน ซี พี ยู อยากเพิ่มแรม อยากติดชุดน้ำ อยากใส่การ์ดจอ คุณสามารถ custom ปรับเปลี่ยนของอย่างอื่นเพิ่มเติมใส่แทนของเดิมที่อยู่ในเซ็ตได้นะครับ ส่วนราคาก็top up บวกขึ้นไปตามของที่คุณเพิ่มนั่นเองนะครับ ก็ได้ได้ว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับทำให้คุณสามารถเลือกสเปคได้ตรงใจ บางทีเอ้ยสเปคนี้ใช่ไหมเกือบใช่แล้วติดตรงแรมนิดเดียวอ่ะก็เพิ่มแรมเข้าไปนะครับถือว่าแจ่มมากๆเลยสำหรับคอมเซ็ต JIB ในยุคนี้นะครับและนอกจากปรับเปลี่ยนสเปคเองได้แล้วนะครับยังมีของแถมมีส่วนลดรวมไปถึงยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้อีกด้วยอ่าคุ้มๆแบบนี้มีที่นี่ที่ JIB ที่เดียวเท่านั้นนะครับและสำหรับคอมเซ็ต JIB หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ที่อยู่กับเราในวันนี้ครับมีสเปคอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับมาเริ่มกันที่ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู ตัวนี้เป็น Intel Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ สี่ Core แปด Thread ความเร็ว สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับเป็นตัวยอดนิยมราคาไม่แพงเลยตัวนี้นะฮะถัดมาครับเมนบอร์ดตัวนี้เป็น ASRock เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม HDV M ทู นะครับเมนบอร์ดตัวคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับสำหรับตัวนี้ใส่ เอ็ม ทู ได้ด้วยนะส่วนการ์ดจอตัวนี้เป็นการ์ดจอแยกครับมันคือ ASUS จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับการ์ดจอรุ่นเล็กๆแต่สเปคก็แอบแรงเล่นเกมได้ด้วยนะสำหรับการ์ดจอตัวนี้ถัดมาครับเป็นแรมสเปคนี้ให้แรมมาแค่ แปด กิกะไบต์ เท่านั้นนะครับเป็นแรม KLEVV BOLT X แปด กิกะไบต์ bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับรองรับการอัปเกรดเพื่ออยากเปลี่ยน ซี พี ยู เพิ่มเติมได้ในอนาคตนะครับส่วน เอส เอส ดี ครับตัวนี้เป็น เอ็ม ดอท ทู ความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์เป็น ดับเบิลยู ดี Blue ครับส่วน Power Supply ครับรุ่นเล็กๆราคาประหยัดกับ ANTEC ATOM ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ โอ้โห ใส่กับการ์ดจอเนี่ยบอกเลยว่าเหลือๆแน่นอนครับ และตัวเคสครับ เล็กๆ น่ารักเป็นเคสขนาด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ ครับ มันคือ Aerocool ซี เอส หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ เคสตัวนี้ความพิเศษอย่างหนึ่งคือมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมาก และติดตั้ง power supply ที่ด้านบนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเคสแบบมินิมอลเล็กๆ แต่สวยงามครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ เกมแรกที่เราจะทดสอบคือเกม Overwatch ครับ ปรับกราฟิกเป็น Full เอช ดี ครับ คุณภาพกราฟิกต่างๆ ผมปรับเป็น Low หมดเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดจอมันก็ไหวประมาณนี้นะฮะ การเล่นเกมครับเป็น Tracer นะครับ นี่เป็นไงคอม หมื่นสองพัน Overwatch Frame Rate ปรับ Low ได้ที่ เจ็ดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ตอนบวกตอนคนเยอะๆ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไวๆนี่ก็ไม่ต่ำกว่า หกสิบ นะครับ เรียกได้ว่าเล่นลื่นเลยนะครับ ใครเป็นคนขี้เหงาทำงานอยู่เบื่อๆ Overwatch ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานชิวๆนะครับ ยี่สิบแปด สามสิบ สิบเก้า ขึ้นขึ้นลงๆ ประมาณ ยี่สิบ ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิก็ ห้าสิบ องศานะฮะโอ้ใครบอกว่าร้อนครับไม่ร้อนเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของการ์ดจอครับก็ชิวๆเช่นกันพัดลมเดี่ยวก็เอาอยู่เรื่องความร้อน ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสแต่เรื่องการทำงานของการ์ดจอนะครับหนักหน่วงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทีเดียวนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับเล่นได้ลื่นแบบนี้กับคอมสเปคขนาดนี้ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่เรื่อง แรม นะครับก็ใช้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ แรม แปด กิกะไบต์ ก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกม Overwatch ครับแต่ถ้าใครต้องการเล่นไปพร้อม stream ไปถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่กรุณาเพิ่มแรมนิดหนึ่งเป็น สิบหก กิกะไบต์จะดีกว่านะครับมาต่อกันที่เกม Valorant นะครับเกมนี้ผมปรับกราฟิกไปที่ Full เอช ดี ความละเอียดเป็น Low เช่นกันนะครับโอเคครับเริ่มมาก็จัดไปแล้วครับหนึ่งศพครับ frame rate ที่ทำได้อยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับแต่ว่าเล่นได้ลื่นไหมก็อย่างที่เห็นครับ frame rate นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะปรับ Low ก็เล่นได้อยู่นะครับใครบอกว่าเล่นไม่ได้ใช้งานร่วมกับจอพวก refresh rate สูงๆหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์เนี่ยคุณสามารถใช้งานได้สบายๆเลยนะครับเรื่องการเล่นเกมไม่มีปัญหานะครับสำหรับตรงส่วนนี้แล้วก็เกม Valorant เนี่ยมันก็กินสเปคไม่ได้มากอยู่แล้วครับปรับ Low กับปรับ High เนี่ยนะฮะผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับเพียงแค่ความคมเท่านั้นนั่นเองถ้าเป็นเกมที่กินสเปคไม่มากอย่าง ซี เอส จี โอ A L O L FIFA Online เกม Garena เกมออนไลน์ต่างๆที่นิยมกันเนี่ยนะครับเล่นได้สบายอย่างแน่นอนนะครับและมาต่อครับที่เกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม นะครับเกมนี้ก็ Full เอช ดี ทุกอย่าง Low หมดเลยนะครับจังหวะนี้ครับโอ้โหก็กำลังนัวเนียนัวเนียครับแหม frame rate ก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบ เอฟ พี เอส ครับประมาณ ห้าสิบ ปลายๆหกสิบ ปลายๆขึ้นขึ้นลงลงบ้างในภาพวิดีโอเนี่ยอาจจะดูแบบกระตุกเล็กน้อยเพราะว่าเป็นการ capture card นะครับไม่ได้ผ่านตัวการอัดหน้าจอโดยตรงของตัวเกมนะครับ frame rate ที่ได้เนี่ยหกสิบ จริงๆมันลื่นนะฮะมองด้วยตาจริงๆมันลื่นแต่มองผ่านคลิปเนี่ยมันอาจจะดูกระตุกเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะในการเล่นเกมโดย ซี พี ยู เนี่ยทำงานไปที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอุณหภูมิ ซี พี ยู ก็ ห้าสิบ องศาเซลเซียสครับแรมนี่ก็ หกจุดแปด หกจุดเก้า ก็ถือว่าเกือบเกือบปริ่มน้ำแล้วนะครับจริงๆเนี่ย frame rate มันน่าจะไหลไปได้มากกว่านี้ถ้าใช้แรม สิบหก กิกะไบต์ ขึ้นไปเพราะว่าเกม จี ที เอ เนี่ย map มันใหญ่นะครับควรใช้แรม สิบหก กิกะไบต์ เป็นขั้นต่ำจะดีกว่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็ยังเล่นได้นะครับแล้วก็เล่นได้เล่นดีไม่มีปัญหาอะไรในการเล่นเกมเล่นแบบขำๆเล่นแบบชิลๆไม่ได้ stream เกมภาพสวยๆอะไรเนี่ยคุณสามารถเล่นได้เล่นคลายเครียดนะครับแต่ถ้าแบบโอ้โหต้องเป็นจริงเป็นจังภาพต้องสวยงานต้องละเอียดก็อาจจะต้องอัปเกรดการ์ดจอให้มันสูงขึ้นไปนะครับใส่การ์ดจอแรงๆไปก็ได้ ไอ สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอฟ ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการ์ดจอแรงๆได้แน่นอนครับอย่างเช่นสามศูนย์ห้าศูนย์นะครับหรือว่า หนึ่งหกห้าศูนย์ อะไรพวกนี้ซื้อมาใส่ได้เลยนะครับสำหรับเกม จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม ก็ได้ประมาณนี้นะครับเรียบร้อยครับกับการ test เกมกับคอมเซ็ต JIB หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งคอมเซ็ตเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคอมเซ็ตเพื่อการศึกษาเนาะเพราะว่าอาจจะไม่เน้นจัดจ้านในด้านเล่นเกมมากมายอะไรนักนะครับแต่ถ้าทำ Word Excel PowerPoint ดู YouTube เล่น Facebook ทำ Photoshop โปรแกรมต่างๆที่ทำงานเบื้องต้นเนี่ยสามารถทำได้ส สบายๆแน่นอนนะครับรวมถึงตัดต่อวิดีโอที่ความละเอียด Full เอช ดี ก็สามารถรองรับได้เช่นกัน เพียงแต่ว่าคุณซื้อแล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับเพิ่มแรมก่อนเลยเป็น สิบหก กิกะไบต์เพราะว่าเดิมๆเนี่ยมันเน้นเป็นสเปคพื้นฐานไงของเดิมให้มา แปด คุณเพิ่มอีก แปด เป็น สิบหก ก็จะทำงานได้ครอบคลุมมากกว่า ส่วนเรื่องการเล่นเกมนะครับใครซีเรียสด้านนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดการ์ดจอจากเดิม หนึ่งศูนย์สามศูนย์ เป็น หนึ่งหกห้าศูนย์ ด้วย ราคาก็จะกระโดดขึ้นมาก็จะไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่รับรองว่าเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอน ส่วนการ์ดจอตัวนี้กับสเปคประมาณนี้ก็สามารถเล่นเกมได้ประมาณเบื้องต้นเท่านั้น แต่ว่าเฮ้ยเรียนมาเหนื่อยๆทำงานมาเหนื่อยๆก็แวบมาเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งก็พอประมาณพอเล่นได้นะครับแต่สำหรับเกมที่เล่นนะครับก็อย่างที่ทดสอบไปคือเป็นเกมที่กินสเปคไม่มาก เช่น Overwatch Dota LOL ซี เอส จี โอ Valorant อะไรพวกนี้เป็นต้นส่วนการสั่งซื้อก็บอกเลยว่าสั่งซื้อไม่ยากครับหนึ่งเลยหน้าเว็บไซต์ JIB ครับมีคอมเซ็ตประกอบแบบนี้ให้เลือกเป็นร้อยๆเซตเลยนะครับคนที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลสั่งปุ๊บส่งปั๊บภายใน หก ชั่วโมงเลยนะครับส่งช้าเพราะว่าเขาต้องมีประกอบด้วยไงก็อาจจะใช้เวลามากกว่าการสั่งของทั่วไปนิดนึงนะครับส่วนเรื่องการรับประกันนะครับเรามีการรับประกันแบบ Exclusive Premium Warranty จาก JIB เลยนะครับซื้อคอมไปภายใน หนึ่ง เดือนนะครับมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ยกมาเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทั้งเครื่องไปเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นประกันที่นี่ที่เดียวที่ JIB เท่านั้นนะครับ Exclusive สุดๆเลยตรงนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือนได้ มีของแถมให้ราคาพิเศษ ซื้อคอมเซ็ตนึกถึงที่นี่ครับ JIB อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคอมเซ็ต JIB หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe Like Share JIB Channel ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ